หาหน่อไม้โอ้ย คือขึ้นสูงแท้ โอ้ย เวลาหาก็หาบ่เจอนะสูงแท้ <laughs> เฮ้ย หมน หม่นหน่อไม้ หาหน่อไม้ เออ สิได้มาก่อลงได้นี่ต้องให้มันขึ้นสูง เอ้ย เด้อมาหาหน่อไม้กัน ใส่ได้ละ มีบ่ มีบ่วันนี้ได้หน่อหนึ่ง โอ้ย โอ้ยบ่ได้เอาผ้ามานำค่ะนี่ ไม่ได้เอาผ้ามานำ มีดสันอยู่ใส่ละ เดี๋ยว หามีดกัน อันนี้บ่คม อืม มาสับหน่อไม้กัน เห็นบ่ <laughs> นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง อ่าได้แกงแล้ววันนี้ อืม หนึ่งหน่อว้าว เอาว้าวเอาว้าว อุ้ยสิลม มีอีกบ่คุณแม่ มีอีกบ่ อุ้ยนั่นเดี๋ยวนอหนึ่ง เอายากเถอะเนาะบัดนี้ อืม เอายากเถอะเนาะบัดนี้ อืม อึ๊บโอ้ ทำได้ค่ะ <laughs> เอออะ ระ ไปไปกินบ่ อีกหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาเอ้ยมื้อวันเสาร์อาทิตย์มาเอา โอ้ยหมุด ออกจังใดละบัดนี้ อีพ่ออีแม่กูเลย เอ้ยเอิ้นหาพ่อหาแม่ละบัดนี้กู อืม มุดเข้าไป นี่บ่ หุ่นหน่อหนึ่งขึ้นกลางก่อนแล้วคุณแม่ อืม อุ้ย โอ้ย หาหน่อไม้จะหาหน่อไม้ อึ๊บ <laughs> หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ในสวนเจ้าของ คุณอะ ดอกคูณจ้า ดอกคูณเหลืองๆจ้า หน้านี่ดอกคูณอัศจรรย์ หาเด้อบัดนี้ ไปหาอีกกอหนึ่ง สิมีบ่ พุ่นน่ะ ดอกคูณ เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่ เบิ่งบึง บ้านติดบ้านติดบึงนะจ๊ะบ้านติดบึงจ้า เบิ่งบ้าน <laughs> เบิ่งบ้าน มาสวน พูดอะ พูนไกลๆหุ่นนกไก่นาหั่นนี่ เห็นว่าพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องเอ้ย นกไก่นาคนกรุงเทพเพิ่นเอิ้น นกกวัก กวัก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  <laughs> เนี่ย บ้านหมู่เจ้าเอิ้นดอกหยัง บ้านข่อยยโสเอิ้นดอกจำปาเด้องามงาม พุ่น ก็แก๊กก็แก๊กแมงอันนี้ ทำไมจ๊ะ ทำไมจ๊ะ ฮะ เดินมาใกล้รังเธอเหรอ ดอก บ้านข่อยเอิ้นดอกจำปา มะม่วง เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะไปหาเบิ่งอีกก่อนหนึ่ง ไปย่างไก่เขาเมีย ค่อยเมียค่อยเมีย เบิ่งเดินมีอีกบ่ เนี่ยอีกก่อนหนึ่ง มาหากินไก่ดอกหากินอยู่สวนเจ้าของนี่แหละ มา เนี่ยแปลนเอิดเติดนี่ มองนี่เฮียนอนประจำไปแม่นอีหยังดินดาวดาว หืม ถือเฮ้ย เห็นหน่อไม้บ่ เห็นหน่อไม้บ่ เห็นหน่อไม้บ่พี่น้องเอาเอา อืม ไปกินแกงหน่อไม้บ่บัดนี้ กูนะ อืม นี่อีกหน่อหนึ่ง เอาไปตัดออก เนี่ยมันควงหน้าควงตา เนี่ยหน่อหนึ่ง ทำไมตะกี้เอิ้นหน่อตาเตาตัวนี้ อืม อืม เนี่ย เป็นตะแกงบ่ เฮ้ย บ่ละเด้อบัดนี้ นี่มันหอมสิขึ้นอีกนอนน้อยๆนอนหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ได้เก็บอีก นอนหนึ่ง อืด แล้วอีกก่อนหนึ่ง ไก่เท่าละ อ่า จบซ้ำนี่แหละเนาะ